ราศีไหนที่มีเกณฑ์จะได้รับการ say yes จากคนที่คุณชอบ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และพิมพ์อวยพรให้ตัวคุณต่อใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีมาก ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครอยากเรียนโหรเป็นโหรมืออาชีพกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง อาจารย์เจ้าไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาให้กับคุณ ปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่าราศีไหนที่มีเกณฑ์จะได้รับการ say yes จากคนที่คุณชอบ และขอคำแนะนำคำตักเตือนจากปู่ด้วย ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมังกร ราศีกัน ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีกรกฎ ไหนขอเสียงคนที่เกิดทั้ง6ราศีนี้ และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีมาก ปู่อยากจะบอกอยากจะเตือนลูกหลานว่า ช่วงนี้ตัวคุณอาจจะต้องเผชิญกับความรู้สึกโกรธหรือความไม่พอใจในหลายสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องส่วนตัว ตัวคุณจะต้องหาวิธีจัดการกับความโกรธอย่างเหมาะสมนะครับอย่าเบี่ยงอย่าวีนขอให้ใจเย็นๆนะครับการฝึกสมาธิการทำพิธีผ่อนคลายต่างๆนะครับสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากไปได้ช่วงนี้ตัวคุณอาจจะต้องพบกับเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญในชีวิตนะครับอาจจะเป็นการสิ้นสุดลงนะครับของความสัมพันธ์หรือว่ามีการเปลี่ยนงานหรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ตัวคุณต้องปรับตัวแม้ว่าจะเป็นเวลาที่ท้าทายนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะเปิดโอกาสให้ตัวคุณได้เริ่มต้นใหม่และก็พัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น ช่วงนี้ คนใกล้ชิดหรือบุตรบริวารนะครับที่ตัวคุณดูแล จะมีบทบาทสำคัญในชีวิตตัวคุณนะครับคุณควรให้การเอาใจใส่และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เอาใจใส่พวกเขาให้ดีนะครับการให้ความรักและความอบอุ่นการสนับสนุนจะทำให้ความสัมพันธ์ของตัวคุณกับคนรอบข้าง มีความสุขและความแน่นแฟ้นมากขึ้น การสวดมนต์การเจริญสติ การมีสมาธิจะเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับที่ช่วยให้ตัวคุณสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคหรือความท้าทายต่างๆในช่วงนี้ไปได้นะครับการทำสมาธิจะทำให้คุณมีสติปัญญาและความสงบใจในการตัดสินใจและยังเป็นการสร้างพลังบวกให้กับชีวิตของตัวคุณ ในช่วงนี้นะครับตัวคุณจำเป็นที่ต้องพัฒนานะครับความซื่อสัตย์ความกล้าหาญและความมีเกียรตินะครับการแสดงออกถึงความเป็นผู้นำนะครับการรับผิดชอบทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จในด้านต่างๆของชีวิตการมีคุณธรรมการยืนหยัดในความถูกต้องนะครับจะเป็นที่ยอมรับนะครับ ต่อคนรอบข้างและคนที่ตัวคุณนะครับได้เกี่ยวข้องเขาจะหันกลับมาให้ความนับถือในตัวคุณมากขึ้น ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับกดจิ้มเข้าไปดูดวงเพื่อไขวิบากกรรมอาจารย์หนูติดขัดหนักมากแนะนำเลยครับเราจะได้มาเปิดดวงชะตาเพื่อดูว่านะครับดาวอะไรเสียดาวอะไรดีนะครับเจ้ากรรมนายเวรนะครับตามมาเราจะต้องแก้ต้องกันอย่างไรนะครับแนะนำเลยนะครับโปร699นะครับ30นาทีกดเข้าไปนะครับเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง